Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากำไร บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากำไร เร็วเข้ารีบควบคุมมันให้ได้นักบุญหญิงตะโกน นี่เป็นแผนการโอกาสที่หาได้ยากยิ่งหากหนูเงินแห่งกาลเวลาไม่ได้รับบาดเจ็บหรือวิญญาณ ไม่ได้รับผลกระทบภายใต้อิทธิพลของพรสวรรค์ด้านกาลเวลานางคงไม่หยุดการเคลื่อนไหวของมันไว้ได้ ในเวลานี้นักบุญหญิงล็อกคอของหนูเงินห้วงเวลาไว้แน่น ในแง่ของพลังหนูเงินแห่งกาลเวลาไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก พรสวรรค์ขนทองระดับสูงของมัน ก็ไม่สามารถทำลายการป้องกันของนักบุญหญิงได้ดังนั้นจึงไม่สามารถสลัดการกอดรัดของนักบุญหญิงได้ เย่เทียนที่อยู่ไม่ไกลมองดูด้วยความตกตะลึง เขาไม่คิดว่านักบุญหญิงแห่งนิกายเทพจันทราจะทำเช่นนี้ สาวสวยคนนี้กลับทำท่าทางแบบนี้ ไม่กลัวจะเสียภาพลักษณ์ลองดู แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจมากนักเขาพยายามกระตุ้นพรสวรรค์ในการควบคุมสัตว์อสูรระดับสูงสุดกำลังซึ่งส่งผลต่อหนูเงินห้วงเวลาอย่างต่อเนื่อง จี๊ดดอดอ ดูเหมือนว่าหนูเงินจะสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามมันเริ่มกระตุ้นพรสวรรค์ทางสายเลือดทันทีทันใดนั้นขนสีทองทั่วร่างของมันเปล่งแสงเย็นเยียบน่ากลัวราวกับว่ามันปลดปล่อยพลังแห่งกาลเวลาและมิติออกมาพร้อมกัน แย่แล้วเย่เทียนหลบเร็วเข้านักบุญหญิงตะโกนด้วยความตื่นตระหนก เมื่อหนูเงินกระตุ้นพรสวรรค์ทางสายเลือดพลังของมันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแม้แต่พรสวรรค์ ขนทองของมันก็รุนแรงขึ้นอย่างมาก เข็มทองที่มันปลดปล่อยออกมาดูเหมือนมีพลังที่จะทะลวง ผ่านทุกอย่างได้ คนแรกที่ถูกโจมตีโดยพรสวรรค์ขนทองคือนักบุญหญิง เธอเป็นราชาที่มีความแข็งแกร่งสูงสุดพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับลึกลับของเธอก็แข็งแกร่งกว่าเย่เทียนมากแต่ ก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเข็มทองเหล่านี้ได้ เธอกังวลว่าเย่เทียนจะไม่สามารถหลบได้ทัน ดังนั้นเธอจึงรีบเตือนเขาโดยไม่รู้ตัว แต่เธอรู้ดีว่าด้วยระยะใกล้เช่นนี้เย่เทียนหลบไม่ทันแน่ๆ ในความเป็นจริงเย่เทียนสามารถใช้ทักษะเคลื่อนย้ายพริบตาหลบการโจมตีนี้ได้แต่เขาไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นเพราะเข็มทองไม่สามารถฆ่าเขาได้ พรูดดอดอดอ เข็มทองทะลุผ่านร่างของเย่เทียน แต่พรสวรรค์ด้านการรักษาระดับสูงสุดก็ฟื้นฟูบาดแผลของเขาอย่างรวดเร็ว เย่เทียนก็รู้สึกประหลาดใจกับการโจมตีนี้มาก พรสวรรค์ขนทองนี้เป็นเพียงระดับสูงเท่านั้นไม่คาดคิดว่าเมื่อกระตุ้นพรสวรรค์ทางสายเลือด จะน่าสะพรึงกลัวขนาดนี้อาจกล่าวได้ว่าสายเลือดของหนูเงินห้วงเวลานั้นไม่ธรรมดาเลย พรสวรรค์ด้านเวลาแม้จะเป็นเพียงระดับเริ่มต้นแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้พลังโจมตีของมันน่า กลัวยิ่งขึ้นนี่เป็นเหตุผลที่มันสามารถโจมตีทะลุผ่านพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับลึกลับของเย่เทียนได้ แต่ด้วยพรสวรรค์กระดูกเพชรเข็มทองเหล่านี้จึงไม่สามารถเจาะทะลุกระดูกของเขาแต่เลือดเนื้อไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากระดูกเป็นธรรมดาที่ไม่สามารถหยุดเข็มทองได้ครั้งนี้ถือว่าปลอดภัย ไม่นานหนูเงินห้วงเวลาก็ค่อยๆสูญเสียการต่อต้านแสงแห่งวิญญาณในส่วนลึกของวิญญาณ ค่อยๆถูกเย่เทียนดึงออกมาจากนั้นเย่เทียนก็หยิบแผ่นป้ายเปล่าออกมาง่าย และส่องแสงแห่งวิญญาณของหนูเงินห้วงเวลาเข้าไปสร้างเป็นป้ายควบคุมสัตว์อสูรที่เรียบ นักบุญหญิงรับป้ายควบคุมสัตว์อสูรที่เย่เทียนส่งมาและปรับแต่งมันทันที สำเร็จแล้วนักบุญหญิงกล่าวด้วยความยินดีจากนั้นเธอก็เริ่มสื่อสารกับหนูเงินห้วงเวลา ไม่รู้ว่านักบุญหญิงพูดอะไรกับมันไม่นานหนูเงินก็ยอมสยบต่อเธอเชื่อฟังคำสั่งของนักบุญหญิงและยอมเป็นอสูรสัตว์เลี้ยง กินมันซะนักบุญหญิงป้อนยาให้กับหนูเงินไม่นานอาการบาดเจ็บของมันก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว โอสถฟื้นฟูเย่เทียนมองไปยังเม็ดยาในมือของนักบุญหญิงเขานึกถึงอาชีพนักปรุงยา นักปรุงยานั้นต้องมีพรสวรรค์ด้านการปรุงยาแต่พรสวรรค์ด้านการปรุงยานั้นหาได้ยากยิ่งพวก เขาสามารถใช้ประโยชน์จากสมุนไพรสกัดกลั่นเป็นเม็ดยาดึงศักยภาพของสมุนไพรเหล่านั้นออก มาใช้ได้อย่างเต็มที่เย่เทียนไม่ได้วางแผนที่จะเรียนรู้วิถีแห่งการปรุงยา เพราะเวลาของคนเรานั้นมีจำกัดถึงแม้ว่าจะสามารถเรียนรู้มันได้แต่หากต้องทุ่มเทเรียนรู้สิ่ง ต่างๆมากเกินไปความสามารถในด้านอื่นๆก็จะถูกลดทอน อาชีพที่แท้จริงของเขาคือนักรบการยกระดับความแข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นอกเสียจากว่ามีเวลาว่างมากพอเขาถึงจะสามารถศึกษาวิถีแห่งการปรุงยาได้ ผ่านไปครู่หนึ่งหนูเงินห้วงเวลาก็ฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติมันเดินตามหลังนักบุญหญิงไปอย่างว่าง่าย ได้เวลากลับแล้วนักบุญหญิงกล่าวคุณเลือกรางวัลอะไรทักษะการบ่มเพาะขั้นสูงสุดระดับสามห้องฝึกฝนระดับสูงสุดเงินหรือสมบัติอื่นๆเพียงแค่คุยเอ่ยมาหากว่ามันเป็นไปได้ฉันจะไม่ปฏิเสธคุณในตอนนี้นักบุญหญิงอารมณ์ดีเป็นอย่างมากเธอไม่ได้จำกัดว่าเย่เทียนต้องการสมบัติอะไรเพราะครั้งนี้เย่เทียนช่วยเธอมากจริงๆเขาเกือบจะได้รับบาดเจ็บถึงชีวิตหากไม่ใช่เพราะเย่เทียน มีพรสวรรค์ในการรักษาเกรงว่าเขาอาจจะจบชีวิตลงเลยก็ได้ เธอไม่ได้ถามว่าทำไมเย่เทียนสามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วแต่ในใจเธอรู้สึกติดหนี้เย่เทียน ผมต้องการทักษะการบ่มเพาะเย่เทียนเอ่ยถึงรางวัลที่เขาต้องการออกมาคุณต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือนักบุญหญิงถามใช่เย่เทียนตอบอย่างมั่นใจตกลงนักบุญหญิงนำตำราเล่มหนึ่งออกมาส่งให้เย่เทียนฉันได้รับมันมาโดยบังเอิญทักษะการบ่มเพาะเป็นทักษะขั้นสูงสุดระดับสี่มันชื่อว่าทักษะการบ่มเพาะปราณมรกตซึ่งสามารถเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนได้ถึงสี่เท่า ไม่ใช่ว่ารางวัลเป็นทักษะการบ่มเพาะขั้นสูงสุดระดับสามหรอกหรือทำไมคุณถึงมอบทักษะการบ่มเพาะระดับสี่ที่ล้ำค่าเช่นนี้ให้ผม เย่เทียนถามด้วยความประหลาดใจนักบุญหญิงกล่าวเพราะภารกิจนี้ทำให้คุณตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตฉันไม่อยากเป็นหนี้คุณนอกจากนี้ทักษะการบ่มเพาะนี้ไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับฉันการมอบเงินให้แก่คุณถือเป็นเรื่องที่ ดีแล้วขอบคุณมากเย่เทียนกล่าวขอบคุณไปกันเถอะนักบุญหญิงแห่งนิกายเทพจันทรากล่าวเบาๆพวกเขาออกจากเขตแดนลับมุ่งหน้ากลับไปยังฐานจงไห่ หลังจากเข้าไปในฐานเย่เทียนก็แยกทางกลับบ้านทันที เมื่อกลับถึงบ้านเย่เทียนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง การเก็บเกี่ยวครั้งนี้ทำให้เขาได้รับกำไรมากมายมหาศาลมันคุ้มค่ามากพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับลึกลับพรสวรรค์ด้านเวลาระดับเริ่มต้นทักษะการบ่มเพาะขั้นสูงสุดระดับสี่ วันนี้โชคช่างเข้าข้างข้างฉันจริงๆเย่เทียนถอนหายใจโดยไม่รีรอเย่เทียนเริ่มหลอมรวมพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับลึกลับทันที หลอมรวมกระบวนการหลอมรวมเริ่มต้นขึ้นและสิบนาทีต่อมาพรสวรรค์ด้านความเร็วของเย่เทียนก็ยกระดับขึ้น พรสวรรค์ด้านความเร็วระดับลึกลับปลอม สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากหลอกลวงประสบความสำเร็จเย่เทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่แฝงอยู่ในพรสวรรค์ด้านความเร็วและสามารถควบคุม ความเร็วได้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับว่าเขาทำความเข้าใจมันด้วยตัวเอง พรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับลึกลับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พรสวรรค์ด้านความเร็วระดับลึกลับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราสามารถทำความเข้าใจพรสวรรค์ระดับลึกลับได้เพียงสองชนิดน่าเสียดายที่พรสวรรค์กระดูก เพชรพรสวรรค์ด้านพละกำลังพรสวรรค์กลืนกินโลหิตเรายังไม่สามารถทำความเข้าใจมันได้มิ ฉะนั้นความแข็งแรงของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแต่ก็ช่างมันเถอะในอนาคตค่อยคัดลอก พรสวรรค์เหล่านี้มาอีกครั้งเย่เทียนพึมพำกับตัวเองจากนั้นเขาก็เริ่มหลอมรวมพรสวรรค์ด้านเวลาในทันที หลอมรวม พลังแห่งพรสวรรค์ด้านเวลาเริ่มหลอมรวมเข้ากับวิญญาณและร่างกายของเย่เทียนความรู้สึก อันน่าอึดอัดจนแทบจะหายใจไม่ออกไหลทะลักเข้ามาในจิตวิญญาณไม่เพียงแต่ร่างกายเขาที่ เจ็บปวดแต่ยังส่งผลกระทบถึงจิตวิญญาณของเขาด้วย นี่คือพลังของเวลาที่มีผลต่อเย่เทียนสิบนาทีต่อมากระบวนการหลอมรวมก็สิ้นสุดลง เย่เทียนอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกในขณะที่เสื้อผ้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ สำเร็จ เย่เทียนรีบตรวจสอบพรสวรรค์ของเขาทันที เมื่อเห็นพรสวรรค์ด้านเวลาเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก พรสวรรค์ด้านเวลา ระดับเริ่มต้น